ก็กล่าวสวัสดีครับท่านผู้ชม ผมก็จะมาทำคาเมล่าแมนให้ได้นะฮะ ผมจะใช้เป็นตัวแดงเลยนะฮะ อันนี้ผมเก็บไปก่อน โอเคนะฮะ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นเจ้านี้นะฮะ ใครเคยรู้บ้าง เป็นผมจะทำเป็นทีวีแมนแทนคาเมล่าแมนนะคะ ผมลบเอาออกให้หมดก่อนนะฮะ ก็ทำการเสกนี่มาก่อน แล้วก็ แล้วก็เสกตัวที่มีแอปเปิลอยู่บนหัวนะฮะ ก็ได้ทำการลุยต่อนะฮะ อย่างแรกก็คือ การหยุด เอามาติดหัวนะฮะ แล้วก็เอาเส้นมาเชื่อมต่อแบบนี้ ทำแบบนี้นะฮะ ไม่รู้จะติดเปล่า เพราะผมไม่เคยทำ ลองหน่อย แม่ผมทำไม่ติด ขอโทษด้วยนะฮะ จะทำทีวีแมนให้ได้ มาทำเป็นชิ้นซอแมนปืนนะฮะ ไม่รู้อะทุกคนช่วยบอกผมหน่อยนะฮะ ชื่ออะไร ชิ้นซอแมนปืน เป็นเพื่อนเดนจีคุงนะฮะ อืมอย่างแรกก็เอาติดไว้เลยนะฮะ โอเคนะฮะ เอ้า ผมทำอะไรลงไป ก็ต้องเริ่มใหม่เลยนะฮะ ผมเริ่มใหม่เลยนะฮะ โอเค จะมาทำได้ได้สักรอบนะฮะ อย่างแรกก็เตรียมมาแล้วก็เอามาใส่หัว โอเคได้แล้วนะฮะ อ้าวไม่ได้อ่ะ โอเคนะฮะ เริ่มใหม่เลย ผมจะเริ่มใหม่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะทำได้ ก็ทำการใช้ปืนไปเรื่อยๆเลยนะ มามาติดหัวให้ได้ แต่ผมลืมอะไรลงไปเปล่า โอเคนะ ทุกคน ทุกคนผมรู้แล้ว มันต้องทำอะไรบ้าง อย่างแรกก็คือใช้เข็มดำนะฮะ แต่ตอนนี้อยู่กับเกม Melonsandbok Melonsandbok ก็คือ จะเป็นรถกับที่ขนของอยู่นะฮะ แล้วตอนนี้ผมก็จะไม่บอกเกมแล้วนะฮะ เดี๋ยวบอกตอนท้ายๆนะฮะ นะผมกดอะไรลงไป ผมก็ต้องใส่ไปในหัวนะฮะ แล้วอย่างสุดไออย่างที่ผมต้องทำได้แล้วนะฮะ ต่อไปก็คือการใส่ชุดเสื้อผ้า ไม่รู้จะทำได้เปล่าทุกคนช่วยผมด้วย กางเกง เอ้าทุกคน ผมทำไม่ได้แล้ว แต่ว่าผมใส่ชุดเสื้อผ้าไป ผมก็เริ่มตรงที่อื่นก็ได้ โอ้มันนี้ออกก่อนนะฮะ โอเค แล้วก็มาการปืนใหม่ เอาปืนนี้ดีกว่า ปืนนี้ใหญ่กว่า จะได้ง่ายๆอ้าวผมทำได้แล้ว คิดว่าได้ไหม เอ้า แต่อย่างนี้ก็ได้ทำการยิงคนด้านล่าง ด้านหลังได้นะ ก็ทำได้ อันนี้คืออะไรผมไม่เคยลอง วันนี้เป็นเลเซอร์เลยนะเนี่ยจะลอง จะลองใหม่ ไม่เคยลอง รอสักครู่นะฮะทุกคน โฆษณามา เริ่มต่อแล้วนะฮะ ก็จะทำการย้ายไปก่อนผมกดผิด เอ้ากดผิดแป๊บนึงนะ อืม ครับ ติด โอเคได้แล้ว เสียดายด้วย ไม่ได้อะ ไม่ไม่ทำไม่ได้อ่ะ วิอ่ามันก็ต้องทำใหม่ละ ถือปืนหนึ่ง แล้วก็เอามาติดหัวอันหนึ่ง เหมือน Skibidi G-man เลย มันได้แบบนี้อีกแล้ว นี่คืออัตโนมัติมาอันเดียว แค่อัตโนมัติก็ได้ ถ้าทุกคนไม่อยากได้แบบนี้ก็ หยอดรูปให้แล้วกัน ให้มันนิ่ง ไม่กดเองได้นี่นะ ทุกคนอยากให้ผมทำได้ไหมหรือว่าไม่อยากให้ทำ ต้องกลับด้านก่อน G-man Skibidi Toilet ผมทำได้แล้วนะฮะทุกคนแต่ว่า โห เห็นแล้วก็แย่เลย แต่ว่าได้อยู่ มามามา ให้ใช้เครื่อง อีกนะฮะจะได้ให้มันร้อนลง อันนี้ดีกว่า อันนี้ยิ่งยากเลยนะ ข้าคือ เอ่อ อะไรนะ เป็น คาเมล่าแมนที่ เป็นกล้องตัวใหม่นะ ในห้าสิบสองก็ได้ หรือว่า ห้าสิบเอ็ดเนี่ยครับ เป็น G-man ที่ ยังตอนนี้ก็ ผมทำอะไรเนี่ย แล้วก็ เป็นคาเมล่า ก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ อ่า ก็ ขอบคุณครับทุกคนที่กด ติดตามผมหรือกดไลค์กดแชร์นะฮะ บ๊ายบาย